อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์
อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์
พบกับเราสองคนนะครับในรายการคู่ซี้ขี้สงสัย
รายการที่จะทำให้คุณผู้ชมเข้าใจระบบการเงินในรูปแบบอิสลามมากยิ่งขึ้น
ก็ อี พี ที่แล้วเราพูดถึงการปรับ
เจน อ่า
จ่ายล่าช้านะ
อ่าครับผม
อี พี นี้
อะไรเอ่ย
ยังคงเป็นเกี่ยวกับการจ่ายหนี้อยู่แต่ก็ถามมาว่า
อ่า
อิสลามเนี่ยบาปไหมถ้าไม่จ่ายหนี้
อ่า โอ้ยบาปบาปบางบาปชัวร์เลย
ใจเย็นใจเย็น
ชัวร์ชัวร์ยังไงก็บาปมีตังค์แต่ไม่จ่ายนี่บาปบาปบาปพอไม่ต้องตอบละ
อืม โอเคพอพอผมว่า <laughs> ไปฟังอาจารย์ดีกว่าเดี๋ยวไปฟังคำตอบกันนะครับ
พอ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 ก่อนนะอ่า โอเค
อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์การผิดชำระหรือไม่ชำระหนี้เนี่ยถือว่าเป็นบาปในอิสลามนะ ที่จะติดตัว ลูกหนี้เนี่ย ทั้งในโลกนี้และโลกหน้าครับ สิ่งที่รอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมเนี่ยได้กำชับนะ ถึงเรื่องของการต้องจ่ายหนี้เนี่ย ขนาดนะซอฮาบะห์ท่านหนึ่งได้กล่าวถามท่านรอซูลุลลอฮ์และท่านบอกว่าถ้าท่านทำญิฮาดในการเขาเรียกผดุงความยุติธรรมในหนทางอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา เสียชีวิตเป็นชะฮีดแล้วเนี่ยอัลลอฮ์คงจะอภัยในทุกสิ่งที่ผิดไปใช่หรือไม่ รอซูลุลลอฮ์ตอบว่าใช่เว้นแต่เรื่องหนี้ ถ้าไม่จ่ายหนี้เนี่ย ถือว่ายังติดอยู่นะครับท่านรอซูลุลลอฮ์ครั้งหนึ่งเนี่ยนะครับไปละหมาดญะนาซะห์ผู้เสียชีวิตเนี่ย ปรากฏว่าท่านรอซูลุลลอฮ์ถามว่าคนนี้ติดหนี้ไหมมีหนี้ไหมปรากฏว่ามีการบอกว่าติดหนี้ ปรากฏว่าท่านรอซูลุลลอฮ์ไม่ทำละหมาดให้ และยังถามว่าผู้ใดที่จะประกันหรือเรียกว่าชดใช้ให้ เมื่อมีซอฮาบะห์ท่านหนึ่งชื่อว่าอบูกอตาดาเนี่ย ได้รับที่จะเป็นผู้ชดใช้ให้ท่านรอซูลุลลอฮ์ก็ให้ซอฮาบะห์นำการละหมาดนี่ถือว่าลูกหนี้ที่ไม่จ่ายหนี้เนี่ย เป็นเรื่องใหญ่นะครับการเป็นหนี้เนี่ยถือว่าเป็นความผิด ถ้าไม่จ่ายเป็นความผิดต่อบ่าวของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาด้วยกันนะครับในขณะเดียวกันเนี่ยนะครับท่านรอซูลุลลอฮ์ในในประเด็นเดียวกันกับอบูกอตาดาหลังจากนั้นสองวันเนี่ย ท่านรอซูลุลลอฮ์ถามว่าจ่ายหรือยังอบูกอตาดาตอบว่าจ่ายแล้วท่านรอซูลุลลอฮ์บอกว่างั้น ผู้เสียชีวิตนี้ก็จะเย็นลงนิ่งลงถ้ากับว่าผู้ที่มีหนี้เนี่ย จะมีการลงโทษในอาลัมบารซักด้วยในอาลัมกูโบด้วย และอาลัมอาคิเราะห์ด้วยอาลัมโลกหน้าด้วย
มันตัวแว
ได้ฟังคำตอบแล้วเป็นไง
มันโหบอกไม่ถูกนะมันรู้สึกว่า มันรุนแรงเหลือเกินนะการไม่จ่ายหนี้เออเรื่องใหญ่ก็คือสรุปง่ายๆนะก็คือการไม่จ่ายหนี้เนี่ยก็คือมันจะทำให้เดียวดายทั้งโลกนี้แล้วก็โลกหน้าแล้วก็ที่สำคัญเนี่ย
มันเรื่องใหญ่ ครับ
เขาบอกไว้เลยว่านบีเนี่ยไม่ได้ไปละหมาดยานาซะห์ให้กับคนที่เขามีหนี้และไม่จ่ายโอ้โหตรงนี้มันรู้สึก
อืม โอ้ ขอให้พวกเราหลีกห่างจากสิ่งนี้นะครับ
ต้องหลีกห่างแล้วครับผม
ฉะนั้นก่อนจะเป็นหนี้คุณต้องคิดให้ดีและถ้ามีหนี้แล้วนะครับอย่าลืมอย่าเพิกเฉยควรจะชำระหนี้ให้กับเจ้าหนี้นะครับ
อืมอืม อ่า อ๋อฮัมดุลิลละห์ที่บางตัวคิดถึง
ว่าแต่ตอนนี้มีให้ยืมสักสองร้อยก่อนไหม
โอเคงั้นเรา
ทีมงานทีมงานหิวข้าวแล้ว
เดี๋ยวเราจบกันเลยดีกว่านะครับผมอ่าแล้วก็พบกับเราได้ใหม่นะในรายการ
โอเคโอเค อี พี หน้า
อี พี หน้าอ่า
ครับสำหรับวันนี้
ไอแบงก์ใครๆก็ใช้ได้
iBank ใครๆก็ใช้ได้อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์
อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์